เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้สำนักข่าวเก้าล้านวิว รับเชิญจากตำรวจภูธรภาคห้าให้รับฟังการแถลงข่าวนะครับซึ่งวันนี้แล้วก็แถลงข่าวผลการกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนสงกรานต์นะ จะต้องกวาดล้างก่อนนะครับทางตำรวจภูธรภาคห้า จะแถลงว่าอย่างไรเดี๋ยวผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า คือท่าน พลตำรวจโทกิตติพงศ์ยี่สากรจะแถลงให้ฟัง ติดตามรับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับพบกันครับเชิญ
บัดนี้นะคะคณะผู้บังคับบัญชาได้พร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้กล่าวต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนและนำเข้าสู่การแถลงข่าวผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมห่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการค่ะ
นะครับเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะท่านรอง แปะนะครับท่านผู้การ สืบท่านผู้การเชียงใหม่นะครับ รองผู้การ นะครับแล้วก็มีท่านปลัดอำเภอพริกนะครับมาร่วมแถลงข่าว ในวันนี้ด้วยนะครับ หลักๆนะครับในวันนี้ที่จะ นำเรียนผลการทำงานของตำรวจภูธรภาคห้าให้กับสื่อมวลชนนะครับก็จะเป็นผล การระดมเดี๋ยวเชิญท่านผู้การ ลำพูน ลำพูนมีไหมลำพูนต้องด้วยเลย นะครับหลักๆเป็นผลระดม กับเรื่องยาจับยาบ้าของนะครับ เอ่อเรื่องผลระดมสืบเนื่องจากอีก สองสัปดาห์นะครับ เอ่อเราก็เข้าสู่ งานปีใหม่เมืองนะครับ เป็นงานกลางซึ่ง ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นเป้าหมาย ของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศที่จะขึ้นมา ภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่นะครับ ก็ เป็น แหล่งรายได้นะครับเชียงใหม่เราเราทำเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเงินจากทั่วประเทศก็เข้ามา สะพัดในเขต จังหวัดเชียงใหม่และ รวมทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือ นะครับซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับ ตำรวจภูธรภาคห้า ก็ให้ความสำคัญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ของนักท่องเที่ยวนะครับให้ขึ้นมาเที่ยวด้วยอย่างมีความสุขไม่โดนคนร้ายก่อเหตุต่างๆนะครับก็เลย จัดให้มีการระดมจับกุม นะครับคดีต่างๆทุกคดี นะครับโดยเฉพาะเรื่องหมายจับกับเรื่องอาวุธปืนในวันที่ ระหว่างวันที่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบอันนี้ผ่านมาแล้วนะครับส่วนหมายจับเนี่ยก็แยกแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือหมายที่ ภาคห้า แปดจังหวัดเนี่ยออกเองนะครับ นะครับในส่วนที่สองก็คือหมายที่พื้นที่อื่น นะครับ ออกแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ภาคห้านะครับ เนี่ยเราตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถจับกุม ได้นะครับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า หมายนะครับทั้งสองอย่างทั้งทั้งหมายของภาคห้านี่ออกเองในพื้นที่แปดจังหวัดนี่ออกเองกับหมายที่ มี ภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่นะครับได้ ผู้ต้องหาคนร้ายมา หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ คนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นคดีอุกชะกันฆ่า ปล้นชิงเนี่ยทั้งหมดสิบห้าคนนะครับเป็นเรื่องยาเสพติดรายสำคัญ นะครับ จำนวนเจ็ดร้อยหกสิบคน นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างคดีที่ฆ่ากัน ล้างหนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่อะไรนะ มิว มิวกะเล นะที่อยู่ดอนตูมนครปฐมไปฆ่าน้องแนนล้างหนี้ควัก ควัก เอ่อเครื่องในแล้วก็ฝังที่บ้านน้องแนนนะครับก็เป็นผลการทำงานของตำรวจภูธรภาคห้าตำรวจจังหวัดภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะฮะแล้วก็ โรงพักเมืองนะครับสามารถจับกุม ทั้งคู่ได้ที่โรงแรมในเชียงใหม่แล้วก็ส่ง ส่งกลับไปที่นครปฐมซึ่งสื่อมวลชนคงทราบเพราะว่าเป็นข่าวดัง พอสมควรนะครับอันนี้เป็นก็ผลงานของภาคห้าเหมือนกันยกตัวอย่างนะครับ จับได้ทั้งหมด รวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนนะครับในส่วนหมายจับคดีคดีปืน คดีปืนก็จะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับปืนปัจจุบันนะนอกจาก ซื้อขาย กันตามบ้านแล้วการตามร้านแอบลักลอบแล้วก็จะมีการซื้อขายทาง ON LINE นะครับเดี๋ยวผมไล่ ON LINE ก่อนนะฮะเราสืบสวนจนกระทั่ง มีการลักลอบสายขายออนไลน์ในภาคเหนือเนี่ยสี่เครือข่าย นะครับเครือข่ายแรกชื่อช่างเก๋งอยู่สันป่าตองนะครับเครือข่ายที่สองชื่อช่างเสงี่ยม อยู่เมืองพะเยา ช่างแก้วอยู่อำเภอปัวจังหวัดน่านและช่างนัดอยู่ที่เขตเมืองลำพูน นะครับก็เป็นเครือข่ายใหญ่สี่เครือข่ายนะครับ ทั้งผลิตทั้งอาวุธปืนเถื่อน ให้แก่ผู้ที่ต้องการทางออนไลน์นะครับหลังจากที่ได้ข้อมูล ออนไลน์มาแล้วทางฝ่าย สืบสวนของภาคห้าก็ขยายผลนะครับไปที่เป้าหมายผู้ร่วมค้าผู้ ผู้ซื้อ ออนไลน์นี้นะได้จำนวนหนึ่งร้อย ร้อยสามเป้าหมายนะครับแล้วก็มีการนัดแนะระดมกันจับกุมพร้อมกันนะครับ จับกุมพร้อมกันได้ผู้ต้องหาในเครือข่ายออนไลน์เนี่ยทั้งสิ้นยี่สิบเก้าคนนะครับ ยี่สิบเก้าคน เป็นปืนสงคราม นะฮะเป็นปืนสงครามทั้งหมดยี่สิบสามกระบอก แล้วก็ปืนเถื่อนอื่นๆนี่เฉพาะออนไลน์นะฮะได้หนึ่งร้อยแปดกระบอกกระสุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงจำ จำนวนมากนะครับ แล้วนอกจากจับกุม ทางออนไลน์แล้วนะครับ on ground ก็คือการขายปกติ ในพื้นที่แปดจังหวัดนะฮะ จับ ผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเอ็ดคนนะฮะ ปืนสงครามได้ยี่สิบสี่กระบอกนะครับแล้วก็ปืนเถื่อนได้หกร้อยสี่สิบหกกระบอกนะครับได้ระเบิดด้วยได้ระเบิดมาแปดลูกนะครับ ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบในการจับ ระดมจับปืน ทั้งระบบทั้งในขายในอากาศแล้วก็ขาย on air on ground เราได้ ผู้ต้องหาทั้งสิ้นสามร้อยเก้าสิบคนนะฮะปืนจำนวน แปดร้อยหนึ่งกระบอกนะฮะอันนี้เอาเอาเฉพาะส่วนที่ใกล้ๆ ใกล้ๆภาคห้าเอามาในส่วนอื่นเนี่ยอีกนี่ก็อยู่ประมาณสักร้อยกระบอกอีกประมาณเจ็ดร้อยกระบอกก็ไม่ได้เอามานะครับมีมีระเบิดแปดลูกนะครับ แล้วก็กระสุนปืนเนี่ยจำนวนมากนะครับเราไม่ได้เอามาเอา เอาเฉพาะปืนมานะครับก็เป็นผลการทำงาน ของตำรวจภูธรภาคห้าและก็ทุกจังหวัดที่ช่วยกันทำงานนะครับในส่วนอาวุธปืน ใน ในส่วนที่สองนะครับ ก็เป็นทีมงานบูรณาการในส่วนของ ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางและก็ฝ่ายปกครอง จังหวัดลำปางนะครับ มีมีลำปางสองอำเภอมีแม่พริกกับเวียงมอกนะครับส่วนแพร่ก็มาร่วมการทำงานด้วยที่ ที่สกัดล้มนำที่ ด่านห้วยไร่จังหวัดแพร่นะครับ จากการสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาบ้านะครับ มาจากจังหวัดเชียงราย นะครับเข้าพื้นที่จังหวัดลำปางผ่านเส้นทาง ป่าซางลีนะครับ พอเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางเขตแม่พริกนะครับก็พบรถต้องสงสัย นะครับเป็นรถมิตซูบิชิ ทะเบียนเชียงใหม่เก้าหนึ่งห้าสี่ ทะเบียนเชียงใหม่ก็เข้าตรวจสอบที่รถ นะครับรถเนี่ยอยู่ จอดอยู่ตรงไหนนะ ที่แม่พริก แยกไฟแดงเถินนะครับเข้าไปตรวจสอบก็พบพบ นั่งอยู่ในรถสองคนชื่อนายสุรชัยอายุสามสิบเอ็ดปีบ้านอยู่ป่าป้องดอยสะเก็ดอันนี้เป็นคนขับแล้วก็มีนายคำดีอายุสามสิบแปดปี ขับบ้านอยู่ชัยปราการนั่งอยู่ในรถนะครับก็มีพฤติกรรมน่าสงสัย ก็ดึงรถเข้าไปที่เอ็กซเรย์ นะครับเอ็กซเรย์ที่แม่พริกปรากฏว่า พบของกลาง นะครับ เป็นยาบ้านะครับรัดพลาสติกนะครับจะซุกซ่อนอยู่ ตามซุ้มล้อ นะครับใน ในบังโคลนในแหนบ อะไรต่างๆตามรถเนี่ยฮะซุกซ่อนอยู่ นะครับเราเจอ ดูจากผิวเผินข้างนอกจะไม่เจอจะมาเจอในเอ็กซเรย์ ถูกต้องมาเจอเอ็กซเรย์มียาบ้าทั้งสิ้นในคันแรกที่เราเจอที่แม่พริกกัน สองแสนหกหมื่นหกพัน เม็ด นะครับ หลังจาก เราจับกุมสองคนแรกแล้วนะฮะก็ตรวจสอบจากการซักถามด้วยจากการดูวงจรปิดด้วยนะครับก็ทราบว่ามันมีเป็นรถในขบวน เข้ามาจำนวนสามคัน นะฮะหลังจากที่เราจับกุมที่แม่พริกแล้วอีกสองคันก็หนี ไอ้รถนำนะครับก็หนีไปเข้าพื้นที่แพร่ นะครับก็ให้ด่านห้วยไร่สกัดจับกุมได้นะครับเป็นคันที่สองเป็นรถนำแล้วก็เป็นคนสั่งการด้วย ในรถทั้งสามคันเป็นคนสั่งการชื่อนายสุชาติอายุสี่สิบหกปีบ้านอยู่ห้วยชมพู นะครับเชียงรายอันนี้เป็นแหล่งส่งยา ที่เชียงรายนะครับแล้วก็นั่งมาด้วยชื่อนายอัครทัศน์สามสิบสาม สามสิบสี่ปีบ้านอยู่ป่าป้องดอยสะเก็ดก็น่าจะรู้จักกันกับนายสุรชัยซึ่งจับได้ที่แม่พริกนะครับอีกคันหนึ่ง เราตามไปได้ที่ ที่เวียงมอกนะครับเป็นรถอีซูซุทะเบียนเจ็ดหกแปดเชียงใหม่ นะครับขับขี่ชื่อนายสมชัยปอใจกับนายวิชัย นะครับคนพร้าวกับคนดอยสะเก็ดแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็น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 ชนเผ่าลาหู นะฮะแต่ไปจับได้ที่เวียงมอกนะครับในรถก็มียาบ้าซุกซ่อนอยู่เหมือนคันแรกเลยตามกระโปรงตามดุมล้อนะครับ ได้ยาอีกทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นสี่พัน เม็ดรวม รวมสองคันเนี่ยก็ได้ประมาณ ห้าแสน เม็ดนะครับคราวนี้ก็เป็นเป็นเป็นปฏิภาณไหวพริบของการทำงานของของตำรวจภูธร จังหวัด ลำปางร่วมกับแพร่รวมทั้งทางฝ่ายปกครองทางอำเภอแม่พริกจังหวัดแพร่ร่วมกันทำงานได้ยาเสพติดล็อตนี้นะครับ จะจะเห็นว่าในช่วง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ยาบ้านี้เราไม่ได้เลย ยาบ้าแทบแทบไม่มีเลยประมาณเดือนสองเดือนแต่ว่าจากการติดตามข่าวปรากฏว่า ทางตำรวจภูธรภาคสามภาคสี่เนี่ยจับได้เยอะมากเลยซึ่งปกติแล้วก็เข้าที่จังหวัดตาก มันจะปรับเปลี่ยน พฤติการ ในส่วนของชนเผ่า ในการขนยาบ้าซึ่งยาบ้านี่ผลิตง่ายนะครับก็จะเป็นคนชนเผ่า ตามตะเข็บชายแดนไทยเนี่ยก็คือ ก็คือถ้าเกิดว่าพื้นที่ฝั่งไหนมีการ เอ่อเคร่งครัดมีการกดดันกลุ่มก็จะหนี หนีไป ไปที่พื้นที่อื่นซึ่งช่วงนี้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงจังหวะที่ ชนเผ่า ต่างๆเนี่ยหนี หนีหลบไปนะฮะจะจะแตกต่างกับ กับไอซ์ ไอซ์เนี่ยผู้ผลิตเนี่ยเป็น เป็นว้านะครับเป็นว้าไอซ์เนี่ยราคาสูงคราวนี้ไอการ การ ขนต่างๆเนี่ยมันใช้ วิธีการที่แยบยลเพราะว่า กลุ่มผู้ค้าเป็นกลุ่มที่มีเงินบางครั้งก็ซุกซ่อนมาวิธีการแปลกๆในการทำให้ตำรวจค้นหาได้ยากนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ยาบ้าที่มีน้อยไม่ใช่ว่าเราไม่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 กดดันไม่ตรวจจับนะฮะแต่ว่าเห็นว่าลองผู้ผู้สื่อข่าวลองไปไปดูตอนนี้ไปขึ้นทางน้ำโขง นะฮะไปขึ้นทางน้ำโขงไปขึ้นจังหวัดตากผมเชื่อว่าเป็นการทำงานร่วมกันของนบยสสามห้าที่เราสกัดกั้นเนี่ยในส่วนภาคเหนือ ได้ผลในระยะนี้นะครับในส่วนของยาเสพติดที่ผลิตจากชนเผ่า นะครับก็คือยาบ้านะครับ ครับมีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
สรุปมาตรการในการกวาดล้างนะครับต่อระหว่างก็หลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ จะมีแผนยังไงโดยเฉพาะช่วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์อาจจะมีท่านนายกรัฐมนตรีคนสำคัญเข้ามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะวางแผนยังไงครับ
หลังจากที่เรากดดันในช่วงก่อนสงกรานต์นะฮะผมเชื่อว่า คนที่กระทำความผิดนะครับ ที่มีอาวุธ ผมตอนนี้ หยุดละ นะครับแล้วก็หมายจับ หมายจับ หมายจับนี้คนที่ถูกหมายจับเนี่ยไม่ใช่คนดี อาจจะมีคนดีแต่ว่ามีคนร้ายมากกว่าคนดี นะครับหมายจับที่ภาคห้านี้ออกเองเราจับได้แทบหมดพวกนี้ก็จะสื่อสารกันไป นะครับ หมายจับที่ไปก่อเหตุเช่นภูเก็ต อย่างเช่นที่นครปฐมที่เป็นคดีฆ่า นะครับหนีมาอย่างนี้เราก็จับให้หรือว่าที่เขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ในพื้นที่ภาคห้า นะครับช่วงปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเขาก็จะกลับมาเยี่ยมญาตินะครับแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะนี้นะครับทำการจับกุมนะครับ แล้วก็ในช่วง เทศกาลสงกรานต์ผมก็จะเน้นเรื่อง เรื่องเด็กนะครับเรื่องกลุ่มวัยรุ่นที่จะก่อความเดือดร้อนกับนักท่องเที่ยวในช่วงนั้นนะครับที่เหลือก็จะแล้วก็เกี่ยวกับประทุษร้าย กับต่อทรัพย์นะฮะและเรื่องก่อความเดือดร้อนรำคาญในสามส่วนนะครับ
นโยบายดูแลทางตำรวจที่ดูแลในช่วงสงกรานต์มีพอหรือไม่ห้ามขาดห้ามลาตามนโยบายผบตร
ตอนนี้มันเป็นเป็นทางปฏิบัติอยู่แล้วครับในส่วนของตำรวจในช่วงหยุดราชหยุด เทศกาลทุกๆปีนะฮะเราก็จะไม่ให้ ตำรวจเนี่ย ลาในช่วงนี้นะฮะถ้าเกิดจะจะจะลาก็ต้องลาก่อนแล้วก็หลังเทศกาลสงกรานต์ ครับ
มันมันไม่ได้เก็บเป็นที่เก็บออกครับเป็นเก็บ magazine ครับ เขาซื้อมาตั้งโชว์ครับเวลาเก็บเป็นของพวกนักยิงปืน
ปืนปืนที่เอามา เอามา
ค่ะพี่น้องสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพตอนนี้ได้นะคะ
อันนี้ยึดมาจากการขาย ON LINE เหรอครับนี่ครับ
ขาย ON LINE เครือข่ายใหญ่ของภาคเหนือสี่เครือข่ายเราทลายลงแล้ว
อันนี้ของจริงหรือเป็นดัดแปลง
ดัดแปลงนะเป็นปืน ดัดแปลงดัดแปลงเป็นปืนดัดแปลง ทำไมใช้อันนี้ยิงเป็นปืนนะแปลอาวุธปืนนะสามารถยิงคนได้ยิงทำร้ายสัตว์ได้
อ๋อดัดดัดแปลงใส่กระสุนจริงได้
ครับใช้กระสุนจริงได้ครับ
เก่งครับ
พวกนี้เขาก็เอามาดัดแปลงแล้วก็เป็น magazine จริงนะฮะแล้วก็มาดัดแปลงบีบีกันแล้วสามารถเอาไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านท่านยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับ
กระสุนประเภทนี้ยิงได้เลย
นะครับก็ฝากนะครับนักท่องเที่ยวที่ ประชาชนที่จะกลับบ้านขึ้นมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่และก็ภาคเหนือนะครับก็ขอให้มีความอุ่นใจนะครับในช่วงที่มาอยู่มากินมาเที่ยวในเชียงใหม่ทางตำรวจก็จะดูแลอย่างเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ
ของเชียงใหม่ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งนะว่าเราจะเตรียมมาตรการยังไงโดยเฉพาะพื้นที่ของของภาคห้าเรื่องกลุ่มผู้อิทธิพลมือปืนรับจ้างหรือความรุนแรงความแข่งขันอย่างเงี้ยท่านครับ
ครับในส่วนของตำรวจภูธรภาคห้านะครับและจังหวัดต่างๆในส่วนของภาคห้าก็มีชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลของท่านผู้การสืบสวนนะครับแล้วก็ชุดในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองความมั่นคงนะครับก็ทั้งในเรื่องการสืบสวนหาข่าวนะครับเรื่องมือปืนลักมือมือปืนรับจ้าง ต่างๆนะครับผมก็ได้สั่งการไปที่ทางผู้การสืบและก็ผู้การทุกจังหวัดที่มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองนะครับก็ให้ให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับก็ถือเป็นการเฝ้าระวังดูแลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปไปคู่กันใช่ป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงครับทางตำรวจภูธรภาคห้าเรามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์ยังไงครับเพราะว่าเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่จะมีคนมาเยอะมาก
คือการดำเนินการของตำรวจนะฮะทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ภาคห้าเนี่ยก็ มีการมาตรการในการดำเนินการเฝ้าระวังและการ ระดมนะครับไม่ใช่เฉพาะช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะครับก่อนสงกรานต์เราก็มีการระดมจับกุมความผิดทุก ความผิดทุกประเภทตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบนะครับ หลักสำคัญก็คือพวกหมายจับนะครับหมายจับ ที่ภาคห้าเราออกเองกับ ภาคอื่นเนี่ยออกแต่ว่ามีผู้ต้องหามีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ภาคห้านะครับก็เป็นประเพณีของไทยที่ ที่คนเนี่ยบางทีหนีไปแต่ว่าก็อาศัยช่วงช่วงเทศกาลช่วงปีใหม่เนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านหรือกลับมาเที่ยวแล้วก็อาศัยช่วงนี้จับเขานะครับซึ่งมีผลการจับกุม อของภาคห้าเนี่ยสูงสุด เปรียบเทียบทุกภาคนะครับเป็นลำดับสองของของประเทศนะฮะเราจับได้ทั้งหมดแม้ทั้งคดีสำคัญที่เป็นข่าวสื่อมวลชนที่ฆ่ากันที่นครปฐมนะครับทางภาคห้าก็เป็นผู้จับแล้วก็ส่งไป ผมยกตัวอย่างนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอาวุธปืน นะครับทั้งอาวุธปืน ที่ขายทางอากาศหรือ on air นะครับเราจับกุมเครือข่ายสำคัญในพื้นที่ภาคห้าได้ทั้งหมดสี่เครือข่ายนะครับแล้วก็ขยายผลไปถึงเป้าผู้ร่วมค้าผู้ซื้ออีกหนึ่งร้อยสามเป้านะครับนอกจากนั้นก็จับพวกปืนสงครามปืนเถื่อนอาวุธ เครื่องกระสุนปืนแล้วก็วัตถุระเบิดนะครับตามที่แถลงข่าวไปไปจำนวนมากนะครับไอ้นี้เป็นมาตรการกดดันก่อนสงกรานต์นะครับแต่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงท่องเที่ยวนะครับผมก็ได้ออกคำสั่งห้ามทุกคนเนี่ยลาในช่วงนี้นะครับทุกคนต้องออกมาทำงานในการ ดูแลประชาชนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมานะครับก็จะเน้น
ภาคเหนือเชียงใหม่เราก็จะต้องเน้นเรื่อง เรื่องวัยรุ่นนะครับที่รวมตัวออกมาก่อเหตุเด็กแว้น ชนเผ่านะครับอันนี้เราก็ให้ออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็จะกดดันตัวนี้สองเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเมาสุราเดือดร้อนรำคาญนะครับ แล้วก็กระทำความผิด ในการเล่นสงกรานต์
ครับ
นะครับก็จะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับและอีกส่วนก็คือการความ การกระทำความผิดต่อทรัพย์นะครับพวกวิ่งราวแต่เดี๋ยวนี้ไม่แทบจะไม่มีแล้วเชียงใหม่ไม่เคยมีวิ่งราว
ครับ
นะครับทุกคดีเราจับได้หมดนะครับ
แต่ก็ต้องเตรียมมาตรการป้องกันไว้อยู่
แน่นอนครับ
ครับในส่วนของยังเมาเมาแล้วขับเนี่ยครับเรามีการตั้งด่านยังไงบ้างในช่วงสงกรานต์
เมาแล้วขับก็ ในช่วงสงกรานต์ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็ ก็ต้องให้ทางฝ่ายจราจรเขาพิจารณาดูว่าอันไหนที่จะจะกระทบกับการท่องเที่ยว แล้วก็อาจจะมีว่ากล่าวตักเตือนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ไหวนะครับสร้างความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะ ต่างต่างชาตินะครับเราก็ได้ดำเนินการ ที่ปลายมาแล้วนะครับไม่ใช่แค่ว่าจับกุมเปรียบเทียบปรับเฉยๆมีการส่งกลับประเทศมีการขึ้นแบ็คลิสต์นะครับไม่ให้เข้าประเทศนะครับ
ครับเรื่องของมาตรการ ขนยาเสพติดอาจจะเป็นช่วงของที่แอบแฝงเป็นนักท่องเที่ยว
อาศัย
อาศัยช่วง
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ช่อง
คือเรื่องยานี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ แต่เท่าที่มาตรการในการกดดันในการขนยาเสพติดเนี่ยจากแนวชายแดนไปสู่ ตอนกลางของประเทศนะครับ เรากดดันมาตลอด ในช่วงนี้ การจับกุม ยาเสพติดรายสำคัญเนี่ยหายไปเลย ประมาณสักเดือนกว่านะครับไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ไม่ดักไม่ไม่ทำงานนะฮะแต่ว่า จากการข่าวเชื่อว่าผู้ขนผู้ค้าเนี่ย อาศัยช่องทางอื่นที่ไม่ใช่พื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือในการขนเข้าขนเข้าประเทศนะฮะเห็นว่ามีมีการจับกุมทางฝั่งน้ำโขงบ้างทางฝั่งด้านจังหวัดตากบ้างนะฮะฝั่งเราเนี่ยหายไปช่วงประมาณเดือนหนึ่งละ นะครับเดือนหนึ่งละแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนิ่งนอนใจนะครับอย่างอย่างวันที่ยี่สิบเก้าก็มีการจับกุมล็อตเล็กๆนะฮะ ห้าแสนเม็ดนี่ถือว่าเล็กมากเพราะปกติก็จับทีห้าล้านห้าล้านสิบล้านเม็ดนะครับก็ถือว่า ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับแล้วโดยเฉพาะในช่วง สงกรานต์ก็ฝากไปยังผู้ค้าผู้ขนนะครับทางตำรวจเนี่ยเฝ้าระวังอยู่นะครับก็อย่าอย่าอย่าอาศัยช่องโอกาสที่ตำรวจมาดูแลนักท่องเที่ยวประชาชนอย่ามาขนขนนั่นไงจับได้แน่นอน นะครับ
ครับ
ครับ
โอเค
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ